สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใช้ตัวโปรแกรม CvET Beam version 1.10 เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยสำหรับวิเคราะห์โครงสร้างของคานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะครับ ก็คือ ให้วางน้ำหนักบรรทุกเนี่ย กระจายเต็มช่วงคาน 0.52 ตัน เพื่อให้ได้ค่าโมเมนต์ ที่จุด F เนี่ยสูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างคานกันเลยนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ สร้างรูปทรง ของคาน โดยคานของเราก็จะมีทั้งหมด 9 ช่วงนะครับ แล้วก็มีปลายยื่นด้านซ้าย โดยคานยื่นของเราเนี่ยก็จะมีความยาว 2 เมตรนะครับ แล้วก็คานช่วงที่ 1 5 เมตร คานช่วงที่ 2 4 เมตร คานช่วงที่ 3 3 เมตรนะครับ คานที่ 4 กับ 5 เนี่ย 4 เมตรเท่ากันนะครับ แล้วก็คานช่วงที่ 6 5 เมตรนะครับ และคานช่วงที่ 7 3 เมตรนะครับ คานช่วงที่ 8 5 เมตร แล้วก็คานช่วงที่ 9 4 เมตรนะครับ กดตกลง ก็จะได้รูปแบบของคานมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะวาง น้ำหนักบรรทุกเนี่ยเพื่อหาโมเมนต์นะครับ ว่า ได้โมเมนต์เท่าไหร่ โดยจากโจทย์กำหนดให้เป็น 0.25 นะครับ ตันต่อเมตร แล้วก็ใส่เต็มสแปนเลยครับทุกช่วงของคาน ต่อไปนะครับเราก็กำหนด วิเคราะห์คานนะครับ กดตรงนี้ ก็จะได้ค่าโมเมนต์ที่จุด F เนี่ยเท่ากับลบ 0.482 นะครับ ซึ่งเป็นโมเมนต์ลบนะครับ ต่อไปนะครับ เราอยากวางน้ำหนักบรรทุกใหม่ เพื่อให้น้ำหนักบรรทุกที่จุด F เนี่ย มีค่ามากกว่าเก่านะครับ เราก็ มาใช้หลักการของเส้นอิทธิพลนะครับ โดยถ้าเราสนใจโมเมนต์ลบ ที่สูงสุดที่จุด C นะครับ เราต้องวางน้ำหนักบรรทุกแบบนี้นะครับ ก็คือ น้ำหนักบรรทุกแบบ 2 ช่วงนะครับ ที่จุด C นี่ครับ โดยเส้นอิทธิพลของคาน 4 ช่วงเนี่ย มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ โดย คานก็จะแอนตัวขึ้น แล้วก็จุดดัดกลับ แล้วก็แอนตัวลง แล้วเจอที่จุด C นะครับ แล้วก็แอนตัวลงอีก แล้วก็แอนตัวขึ้นนะครับ โดยมีค่าเป็นลบ ลบ บวก บวก ตรงนี้นะครับ ลบ 2 ข้างนะครับ เนื่องจากเราใส่น้ำหนักบรรทุกไป 2 ช่วงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อจะทำให้ตัวโมเมนต์ลบที่จุด C ที่เราสนใจเนี่ยมีค่าสูงนะครับ สูงที่สุด อันนี้ก็คือตัวอย่างจากโจทย์เรานะครับ มีคานทั้งหมด 9 ช่วง โดยเราก็จะใส่น้ำหนักบรรทุกไป 2 ช่วงนะครับ แล้วก็เว้นช่วง เว้นช่วงนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราใส่น้ำหนักบรรทุกไป 2 ช่วงนะครับ ตรงนี้ก็จะแอ่นตัวลง แอ่นตัวลง แล้วก็แอ่นตัวขึ้นนะครับ ตามหลักการของเส้นอิทธิพลนะครับ ซึ่งการใส่แบบน้ำหนักบรรทุกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้โมเมนต์ลบที่จุด F นะครับ สูงขึ้นนะครับ สูงที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ในโปรแกรมดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าสูงขึ้นหรือไม่นะครับ เราก็จะลบเจ้าตัวนี้ออกไปก็คือใส่เป็น0เลยนะครับ ใส่เป็น0แล้วก็ใส่เป็น0นะครับ แล้วก็ใส่เป็น0แล้วก็ใส่0นะครับ นี่ครับ 2 ช่วงเว้นช่วง แล้วก็เว้นช่วงนะครับ อันนี้ก็ 2 ช่วงเว้นช่วงนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็กดวิเคราะห์คานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าของมันนะครับ โดยโมเมนต์ที่จุด F นะครับ จุดนี้นะครับ จุด F จะเห็นได้ว่าเท่ากับลบ 0.569 ซึ่งมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบค่าเก่าเมื่อเราวางเต็มสแปนนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าโมเมนต์เมื่อเราวางเต็มสแปนเลยเนี่ย ก็จะได้ค่าเท่ากับลบ 0.482 ซึ่งน้อยกว่าเมื่อเราใช้หลักการของเส้นอิทธิพลนะครับ นี่ใช้หลักการของเส้นอิทธิพลเนี่ยจะทำให้ค่าโมเมนต์ลบที่จุด F เนี่ยเท่ากับลบ 0.569 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้โปรแกรม CvET Beam version 1.10 นะครับ ขอบคุณครับ